Run on some ready to step on you. Trying to remember the way you look. Spinning to the left, spinning to the right. Making me so happy to feel so right.
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iPad Florentino ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมชนคนเดิมนะครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ลืมกันหรือยังครับผมฮัลโหล เกมนี้เราก็จะมาฟื้นฟู skill นะครับ ว่าความกากของเรามันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับผม เออ เกมนี้ชนเลนกับทาชินะครับผม ว่าไง เฮ้ยมันหลุดปะวะทำไมมันเดินแบบนั้นวะ เฮ้ยมันหลุดปะเนี่ย น่าจะหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็หวานหมูนะครับผม เกมนี้ได้วอร์มมือนะครับ ยังไงอะก็มาเด็กทำไมกูไม่ส่องสักทีวะเนี่ย ชิบหายละสองช้ากว่ามัน ชิบหายแล้วครับ โดนปาดทูดาเมจแต่ยังอยู่ครับผม จะปึ๊บปั๊บ เรียบร้อย ฟิกไปไหนอะฮัลโหล เฮ้ยชัวเกือบตายครับผมกู เฮ้ย ก็ไม่รู้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งหรือเปล่านะครับผม ผมไม่ได้เล่นนานนะ ก็ช่วงนี้หันไปทำธุรกิจนะครับผม ธุรกิจใหญ่นะครับ เออ นั่นก็คือขายปลาหมึกย่างครับผม เออ ใหญ่ตรงไหนวะฮัลโหล ก็พูดไปเรื่อยอะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ คลิปอาจจะห่างๆหน่อยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงปลาหมึกโหหมึกย่าง หมึกย่างพอดีเลยกำลังหิวเลยเพื่อนกำลังหิวเลยก็มาดิครับผมมันโหล ก็มาเนี่ยมา ก็มาเนี่ยโอ้กูดาวนานจังวะกูดาวชิบหายละตายตายแล้วจังหวะนี้ ยังอยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับถือว่า
Musical
วอร์มไปในตัวนะ ครับผม
are like missing pieces to
เกมนี้เรามากับ skin S Dreamer นะครับ ก็มีคนขอมานะครับผมให้เล่น skin นี้หน่อยนะ ก็พยายามจะเล่นอยู่นะครับเฮ้ยมึงยังไงวะอืมอืมอืมก็ ก็ลองเล่นหลายหลายเกมอยู่นะครับ skin เนี้ยแต่ว่าโดนตบยับเลยครับผมฮัลโหลเออมันก็เลยไม่มีคลิปลงนะครับ ก็สายทำคลิปเขาก็จะประมาณนี้ครับ
Unveiled at the next
ใครเขาจะเอาคลิปกากๆมาลงให้คนดูครับผมเออ ก็ต้องคัดหน่อยนะครับ เหมือนเราคัดสาวๆอะครับผมฮัลโหล ต้องมีหลายคนแน่ๆที่มันคัดสาวๆมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมาไงสิว มาไงครับผมฮัลโหล ก็มาดิ อันติอะปลาเข้าหัวงี้ headshot ไปหนึ่งตัวทาจิไม่รอดครับผมนาคอดล่อไปกินครับผมผมไม่ได้นะ เฮ้ย บุรุษช็อตสุดท้ายเหรอฮัลโหล ก็บางทีก็เข้าเกมมาดูบ้างนะครับมาดูกิจกรรมนะแต่ว่าเล่นเล่นก็เกมนึงนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เกมนึงแล้วก็ไม่ชนะด้วย ประเด็นนะเออแล้วก็ต้องเลิกไง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
iPad เอส สอง นี่ผมรู้สึกว่าแม่ง
Horror stories.
ตึงกว่าทุกซีซั่นเลยนะ
Recognize Zata as a
ถ้าขึ้นคอนมาเนี่ยจะรู้เลย ทีมตรงข้ามแม่งตึงชิบหาย ส่วนทีมเราก็ rank คอนนะครับผม แต่เล่นเหมือน rank Gold ครับ ผมก็งงเหมือนกันฮัลโหล
To my live performance.
ก็หนึ่งนั้นก็ผมเองครับฮัลโหล rank Gold ครับผม top rank Gold ก็ผมเองครับ ยังไงทาจิ ปล่อยไปก่อนเฮ้ยมวยมวย ตายก่อนจะ last shot ซะหน่อยจบเลย เกมนี้ชิ้นแรกผมจะออกเป็นอ่า spear นะครับผมไม่รู้ว่ามันควรจะออกอยู่ไหมนะ แต่ก็เราก็ออกเซตเดิมๆไปก่อนนะครับโอ้ปาไม่โดนได้ไงวะเนี่ย แม่งโปรแล้วทาจิหาแม่งหลบได้ไงวะ โปรแล้วไอ้นี่โปรแล้วไม่ธรรมดา ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปก่อน เราก็ เคลียร์ creep เอาป้อมบนก่อนนะครับผม rune เกมนี้ก็ rune tank นะครับผม rune cooldown นะ Holy Light นะครับ
You were just humming a
สิบเม็ดสีเขียว
weren't you?
ตรงกลางก็เป็นสปิริตครับสีแดงก็ rate สิบเม็ดก็คือโจมตีไม่มีเลยครับผมฮัลโหล เออก็มาเลยครับผม ก็มาเลย spear อันเดียวเอาอยู่หรือเปล่า spear อันเดียวเอาอยู่ไหมแตกไปหนึ่งครับผมแตกไปสองแล้วกูจะตายครับผมเออจุกจุกจุกมวยโอเคครับยังรอดอยู่ครับผมเออเออจะตายจะตายชิบหายแล้วซิลมาแต่กูยังอยู่ครับผมอ่าซิลมาไม่ถึงครับซิลเอาห่วง buff ครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บสี่ครับผมไปแล้วจ้า
Fragrance.
อ้าวอ้าวมึงอย่ามั่วทรงนะ กลับไหมเฮ้ยมันมามันมาอ่าไม่กลับก็ ulti เข้าหน้าไปดิครับผมก็มาดิก็มาดิเฮ้ย อ่าเรียบร้อย mega kill ดิครับผมจังหวะ
My song really gets the juices flowing, doesn't it?
นี้ หมดตี้ไปดิ ครับเออ
Welcome to my arena.
ก็เข้ามัวทรงอย่างนี้ก็หายนะครับผม ดีเราเวลนำนะ เงินน่าจะนำแล้วก็เวลนำนะครับผมเราเลยโดนเบานะ ก็มันเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับสำหรับ คนที่ เล่นใหม่ๆนะอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ถ้าเราเงินนำนะครับแล้วก็เวลนำเราก็จะถึกแล้วเราก็จะแรงนะครับผม
Your veins.
อาจจะไม่ต้องพึ่งของเท่าไหร่นะครับขอแค่คุณรวยกว่าทีมตรงข้าม คุณก็อาจจะเป็น พระเจ้าของเกมนี้ได้นะครับผม แต่ก็มันไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องดูทีมด้วยนะครับผมเออเฮ้ยมาดิก็มาดิครับผมชิบหายแล้วเวทสองตัวกันเวทกูยังไม่มีเรียบร้อย เรียบร้อยดิจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย flicker โยกไปทีหนึ่งหัวแตก headshot
Be there.
เมื่อกี้มันโผล่เปล่าวะเฮ้ย ทำไมผม damage ผมมันไปไหนวะไม่เห็นเหมือนช็อตแรกเลยวะ โอ้โหแล้วกระตุกด้วยชิบหายแล้ว
I collect
ping ก็มามาหายหายนะฮัลโหล
uniquely designed.
เออ last shot ต้องมาแล้วปาเข้าหัวไปเลยครับเรียบร้อยครับไม่ได้ครับผมเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดองครับผม ให้ตายเถอะ ทำไมข้ามไม่ได้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออมาแล้วโอกาส last shot มาหนึ่งตัวก็ก็ไม่ได้แล้วครับผม ยังไงหมึกย่าง หมึกย่างกำลังหิวพอดีเลยหมึกย่างใส่หมวกกันน็อกเลยเหรอฮัลโหลเรียบร้อยหัวแตกไปครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบเพื่อน อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ กำลังเพลินเลย นานๆจะได้ คิวบ้างเออโอ้โห เล่นมาหลายเกม โดนตบซะแหลกเลยฮัลโหล
Recognize Zata as a famed writer.
ผมรู้สึกว่า rank คอน patch นี้แม่งโห กดคนเดียวแม่งโคตรยากอะ แต่ทีมตรงข้ามแม่งมายังก็กดห้าพระเจ้าช่วย แต่ช่วยไม่ได้ฮัลโหล เอ๊ะมันจะมีคนมาหรือเปล่ารอนะครับ เดี๋ยวเพิ่งจบนะเพื่อนกำลังสนุก นานๆนะเกมเราจะได้นำมั่งนะครับผมเออ ผมเล่นทีไรเกมแม่งตามทุกทุกรอบอ่ะเออทุกเกม รู้เป็นโรคอะไรเดี๋ยวเราจะออกกันเวทนะครับ ยิบหายแล้วยิบหายมันมาครับผมก็มาดิก็มาดิครับปลาเข้าหัวมาดิจุกจุกโอ้โหโดนยกโดนยก ulti ไปเลยชิบหายแล้วครับผม ulti ไม่โดนกูต้องไปแล้วจังหวะนี้กูอยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วครับปิกออกครับผม ถ้าเราอยู่เราตายนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวเรากลับไปรีเลือดก่อนนะ
To my arena.
เพื่อความชัวร์ <laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับผม เฮ้ยเพื่อนเอาสามทางก่อนนะค่อยจบอ่ะ เออกำลังมันเลยว่ะ เดี๋ยวเราเวทบัฟแดงนะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพในการสโลว์นะครับจังหวะนี้ เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นนะครับ กูมาแล้วงานแล้วกูอันติเข้าหน้าไปหนึ่งตัวหายไป ปลาดอกหัวโดนหมึกครับผมปลาดอกโดนหัวหมึก โดนหัวโดนอะไรอ่ะโอ้ลิ้นกูพันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวหมึกหมึกย่างปลาหนาปลาเข้าหัวคาป้อมไปหนึ่งตัว triple kill ครับผมทีหาดอกลงดอกคูไปทิ้งดอกคูไปทิ้งแต่ธุรกิจมาได้ mega kill ต้องมาอ้าว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหเกมแม่ง bug แล้วครับผม จี เอ็ม แก้นะครับฮัลโหล เฮ้ย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ